สวัสดีค่ะ คุณหวานคุณหวาน Channel นะคะ มาพบกับป่านนะคะ แน่นอนป่านต้องมาตัดชุดสวยๆให้กับทุกคนดูกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะป่านก็ได้โจทย์มาจากคุณลูกค้านะคะที่มีปัญหา เนื่องจากนะคะสั่งชุดจะไปออกงานจากในอินเทอร์เน็ต แล้วเสร็จแล้วมันไม่ตรงปกทุกคนค่ะ คุณลูกค้าก็เลยกลุ้มใจมากนะ ชุดมันไม่สวยอย่างที่เขาโชว์ไว้ เราก็ซื้อมาเนี่ยแพงมากนะคะ ซื้อมาเนี่ยราคาเกือบ สามพัน คุณลูกค้าก็เลยมาให้ป่านตัดให้ใหม่ แต่ว่าอ้างอิง อ้างอิงแบบเดิมให้มันคล้ายๆอันเก่านะคุณป่าน แต่ว่าไม่เอาปกแล้วก็เหลือเป็นแค่กระเป๋าข้างล่างสองอันแค่นี้นะคะ โอเคค่ะ ชุดที่ป่านตัดใหม่ให้ลูกค้านะคะ จะสวยถูกใจคุณผู้ชมและคุณลูกค้าหรือเปล่านะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ผ้าลูกไม้สวยมากเลยทุกคนนิ่มนะคะ นิ่มใส่สบายมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลูกไม้คลุมด้านนอกนะคะ ส่วนตัวซับในเนี่ยก็จะแยกชิ้นกันนะคะ ซับในลูกค้าเขาสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวสีเนื้อได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ <laughs>